สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพอกับอีสานบ้านสวนอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามาตกเบ็ดครับผมสิพามาสีดเบ็ดนี่แหละมากับน้ำโมครับสองคนครับพี่น้อง มาหนองใหญ่นะครับมองเก้าห้องนี่แหละครับก็ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนเลยครับพี่น้อง พอดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ขอลงเบ็ดก่อนเดี๋ยวได้โตบ่ได้โตเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
อ่าอันเอาลงไป เอาอันนั้นลงไปลูก
ไป
เดลงไปในน้ำ
นี่บ่
ครับผมได้โตครับพี่น้อง อ่าเดลงไปในน้ำเลยครับเลี้ยงไว้ซื้อจุ่มน้ำไว้เอาจุ่มน้ำไว้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าจุ่มไปเลยครับเดี๋ยวพอจะลากปลามาใส่ได้ครับ จุ่มลงเลยลงอีกลงอีกอ่าขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวพอจะลากปลามาใส่ได้ครับ อ่าไว้หันเอาไว้ละเอาไว้ละบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง เดี๋ยวถ่ายปลาเมื่อยก่อน เดี๋ยวปลาเมื่อยก่อนปลาเมื่อยก่อนครับ
อยู่บ้านเมื่อยวันบ่
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเอาลงอีกเอาลงอีกเอาลงอีกครับ
บ้านเมื่อยไปบ่
ยกขึ้นเดี๋ยวเขาปลาเขายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอ่าโอเคโอ้เก่งครับ ไอ้ดึงเขามาได้บ่ ยกเขามาได้บ่ลูก มันหนักบ่อ่าค่อยๆยกครับยกขึ้น
อืม
ครับไกลๆอีกครับไกลๆอีกยับเข้าไปอีก ครับยับเข้าไปอีกสิหักอ่ายกขึ้นครับยกขึ้นได้บ่
โอ้ย
ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีก เออโอเค เก่งเก่ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอวางเลยเดี๋ยว
เนี่ย ไม่ไหวแล้ว
หนักบ่ครับ
นัก
โอเคเอ้ยตัวงามครับผมพี่น้องเออหัวงามครับผม
โอ้ยบ่ไหวปวดออกเลยพ่อ มันจะฝากมา
เออ
ไง
ตัวใหญ่งามเลยครับพี่น้องอืมคือผมงามเลยครับ
ป้าจับงามเลย
ยี่สกตัวใหญ่ครับผม
ป้ามันงามเลย
อ่ะ วายุคือเป็นที่เงียบๆแบบนึงนะครับ เป็นเข่านะครับตัวใหญ่เข่า เพราะงั้นปลาหน่อยเข่าละหายไปนะครับแสดงว่าเพิ่นมาไล่ปลาหน่อยออกครับ น่าจะ เดี๋ยวจักโลเดี๋ยวสิไปสั่งเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตบดกันครับบ่เดี๋ยวขาตั้งกล่องมาครับมานี่ ครับพี่น้องครับมาฮอดบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะมาสั่งเบิ่งครับว่าปลาเข้าไปตกมื้อนี้ได้ จักโลนะครับ คือ อืมสองโลเก้าครับพี่น้อง สองโลเก้าครับผม ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับเป็นปลาอีสกครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวสีสั่งเฉพาะตัวใหญ่เบิ่งครับว่ามันสิได้จักโลครับ อย่า อึ๊บ โอ้ เฉพาะเฉพาะตัวใหญ่กะ โลเก้าครับ โลเก้าขีดครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่แห้ง <laughs> โลเก้าขีดครับพี่น้อง ตัวแบบนี้เลยครับปลาวันตาย กลับมากันครับ โลเก้าขีดครับโลเก้าขีด เออตัวใหญ่ เฉพาะปลาหน่อยโลนึงครับ ปลาหน่อยโลนึงครับพี่น้องมาครับสิมานับแจกมันครับมื้อนี้ว่า เข้าไปตกมาได้จักโตครับผมพี่น้อง ตัวนี้ทรงงามครับผมตัวใหญ่กว่าหมูครับ ตัวนี้โลเก่าครับพี่น้อง สร้างแล้วว่างั้น นี่ ปลาหมอครับสองแต้ม สามแต้มครับ อืมสี่แต้ม ห้าแต้มครับผม หกแต้มครับ ครับ เจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มสิบสิบเอ็ดครับ สิบสอง สิบสาม โอ้ สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต้มครับพี่น้อง ปลาใหญ่ ประมาณ ตัวใหญ่อีหลีตัวหนึ่งครับแล้วก็ตัวสีกลางๆ สองตัว วันนี้ก็ว่าสีปนครับปนปลาหน่อยครับ ได้ ปลาอีกระเติบมาครับเออนะปลาหมอเนาะปลาหมออีกนิดนึง ไปเติบหน่อยสามตัวพี่น้องว่าสิปนนี่แหละครับนี่ ปนกินแรงพอดีครับ ตัวนี้เป็นปลาหมอครับ ปลาอีกระเติบบ้านเฮานี่นะครับ
ไปกระต๊อบ
ฮะ
ไปกระต๊อบ
<laughs> ปลากาครับ
เอามันกลับไป
แถวตั้งบ้านเอื้อนปลาอีกระเติบครับ อยู่นี่เอื้อนปลากาครับ ภาษาทางการที่เป็นปลาหมอครับซื้อเพิ่นครับ ผมก็บ่แน่ใจครับ นี่ไว้หนึ่งครับพี่น้อง ปลาตะเพียนครับตัวนี้ตะเพียน นี่ปลาสั่งเหยียบครับ ตัวงามเลยครับ ตะเพียน บังดีทีครับตัวนี้ เอาไว้จะหนึ่งครับบังในกลางขาดไปเลยครับ เป็นปลาไหลกลางครับ กลางมันหลายครับ การโมบังดีทีนี่กินบ่ได้ครับ ตะเพียน อืม อ้าวตะเพียน ไว้จะหนึ่งครับ นี่สร้างเหยียบครับพี่น้อง ตอนแรกก็เสียวปันรอปลาขาวอยู่ครับ ได้ตะเพียนขึ้นมาเสียดายครับมันตัวใหญ่ <laughs> ก็เลยบ่เอารอ ปลาขาวหลายตัวอยู่ครับมากวนอยู่หันว่าแต่ปลาขาวมากกับปลาโบเขาเวทโดด อืมอันนี้ครับได้หนึ่งนะครับพี่น้อง โอเคเสร็จแล้วครับตัวนี้หนึ่ง ครับผมสำหรับปลายี่สกตัวใหญ่นี่ก็สิถอดเกล็ดฟักเข็ดสมครับพี่น้อง
นั่นแม่บอนี่ตัวได้แค่
ถอดละเค
คือจะบอก อะไรอ่ะคนป่า ป่า อ่าป่า
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ผมขอเล่นมองผมขอเล่น
ตอนถือเบ็ดมันปลาหน่อยครับ ยินแต่เสียงหลอกแลนกิ๊ก ได้ดึงขึ้นกัน บ่ตึกบ่ตักแลนเข่าปลาอย่างเดียวเลย
ตับไปดีตับตับตับ ตับ
หมุนปลาอีโดนเติบครับเกือบเป็นบ่อใดครับ
น่าว่า ไปผมไปผมไป
ย่านเสือกใส่จังแลนออกครับพี่น้อง <laughs> เกือบมันบ่ได้กินครับ นี่น้องนโมตัวครับตักให้ครับ ผู้บ่าวหน่อยไปนำมันไปสิดเบ็ดครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาต ถอดเกล็ดก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปตกปลามื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ